วันนี้เราจะมาคั่วหนูกันเด้อจ้ะ
อืม
ตอนนี้เราก็ย่างก่อนย่างเบาๆเด้อ
อืม
ห้ามย่างแรง <laughs> อ๋อย่างย่างไม่ใช่ย่าง ตับไตไส้พุง อันนี้ของฝากจากบุรีรัมย์เด้อเพื่อนๆบุรีรัมย์เปอร์
ถ้าขึ้นแล้วมึงห้ามถอนทิ้งนะ
อืม
กูปลูกไว้แล้วนะสองต้นนะ
คือน่ากินมาก
เออ
อันนี้ของอะไรนะของคูดมาแล้วก็อะไรนะ
มาเลี้ยง
แถวบุรีรัมย์เขาคูดมาแล้วก็เอามาเลี้ยงให้มัน
ขุดมาแล้วมาเลี้ยง
เขามาเลี้ยงเพราะอะไรไหมให้มันมัน
ตัวใหญ่ๆอ๋อให้มันมัน
ให้มันมัน
ใช่ให้มันกินรับ
อืม
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านหนูนาโคราชก็
จะมันหอม
จะยิงดักแล้วก็ยิงแล้วเอามาเลย คือกินเลย
อะไรคือดัก
ดัก ดักไง
ดักกี้
เออเออดัก เออนั่นแหละดักนั่นแหละ
ดักกี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นแถวโคราชนี่ดักแล้วกินเลย แต่แถวบุรีรัมย์นี่คือ เอามาเลี้ยงก่อนใช่ไหม
มามันก็แล้วแต่บ้านครับ
แล้วก็อ่ะแล้วแต่บ้านนี่นี่พูดเพออีกเอาของแท้
ครับ แล้วแต่บ้านครับ ของแท้
ของแท้
ลงทันได้เลยว่าขูดพืช
น่ากินมากค่ะ แล้วก็
เนี่ยล้มตรงนี้กูย่างตรงนี้เลยอ่ะ
อันนี้เราย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาซับเด้อซับให้มันมุนอุ้ยปุ้ยเลยเด้อเพื่อนๆแล้วแต่ผู้มัก
ไม่ได้บ้าน
จะซับละเอียดหรือไม่ละเอียดก็แล้วแต่เด้อ
รู้ว่าตก
เราย่างก่อนเพื่อความหอมแล้วเราก็ไปพัด
กลัวกลัว
ถ้าถ้าลูกมันว่าจังให้ไปล่อหมากินดูได้หลายก็นี่
ไป
ลูกก็ล่อมากินรู้เบิ้ล
ไปเราซับเสร็จแล้วเราไปพัดกันเลยจ้
เรียกสักมันไหม หนูเป็น
หนู
า
เป็นเนาะ
หนูกินไหม
อันนี้เราก็จะมาตำพริกกันเด้อเพื่อนๆกระเทียมพริกแห้งพริกสดแค่นี้เนี่ย แล้วก็มีเครื่องผัดฉ่า เราจะเป็นพาร์ทแบบผัดฉ่าเด้อเพื่อนๆ ใส่กระชายดำเนี่ยแม่นบอ
ตอนนี้พริกเข้าตาไปแล้วหนึ่งดอก
ตอนนี้พริกเข้าตาไปแล้วหนึ่งดอกครับ
ดับแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ถ้าถ้าตากล้องเข้าตาด้วยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะคือก็ย่านคือกันเลยเนาะ
ใส่บนเลยมั้ย
ใส่หมดเลย
อ่ะสูตรหนูนะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่สูตรหนูนาเด้สูตรนี่ก็จะใส่พริกแกงนะเด้อ
เพื่อนๆ หนูนาอยากจะบอกว่า ลืมถ่ายวิธีตอนผัดเด้อจ้า ลืมแท้ๆ เราก็ไปนั่งทานกันเลยเพื่อนๆ ข้ามขั้นตอนทำวิธีอย่างดีไป ไปทานกันเลยจ้า
กูก็ลำ
มาเด้อเพื่อนๆ กินข้าวเด้อ
อืมแก้มเหล้าแล้วมึงเอ้ย
ครัวหนูครัวหนูจ้า เอ้า ลืมถ่ายตอนผัดพริกมึงไม่บอกกู
เออ
อืมลืม
ไม่ทันละ
โอ้ยเนาะนี่เพื่อนๆ หนูนาถ่ายแบบอันนั้นนะ ถ่ายแบบกล้องหลัง นี่ เป็นตาแซบของฝากจากบุรีรัมย์เปอร์อื้อหือหัวหอม อืม
ยอด
อื้อหือ
บอกตรง ยังเด็ดเลย ในบ้านเนี่ยหนูในบ้านอ่ะ
อืม
หรือมันอยู่นี่หมดวะ
มันเขียวหนูมันลงนาหมด ในบ้านไม่มีหรอกถ้ามีนา
กองหลังนะเพื่อนๆวันนี้ แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง อืมพริกไทย ใบมะกรูด
กินข้าวนอกบ้าน
วันนี้หนูนาพากินข้าวนอกบ้าน
นอกบ้านก่อนก็
ของแท้
อืมอืมนอกบ้านของแท้ <laughs> เอาลบไปแต่ <laughs> แหมสปิริตลบไวมาก
กรอบมากเลยนะ
อืม
ในปลาไม่กินมึงเสียใจกูบอกให้ช็อตนี้เนาะ
หนูขี้เกียจทำ
อืมหนูนาชอบเครื่องเทศ
โอ้ไม่ไหวเด้ออย่างนี้ทำอะไรขนาดนี้ไม่ไหวเด้อ
แต่อยู่บ้านเราใส่มะเขือพวงด้วย
แก้มผักหน่อยมึงเอ้ย
อืม
ผักกับกรอบ
จะบอกนี่ผัก
ผักรอบนี้มีน้อยเหรอวะ
เอามาจากบ้านทั้งนั้น
อืม
อืม
รอบที่แล้วโหยังดก
บางทีได้แบ่ง
ปลูกไม่ทัน
มันมันไอ้นี่
ไม่แล้วมันนี่ด้วย
มันปลูกช้าด้วย
มันแรงเหรอ
อืมอันนี้ก็ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ตอนกูเอามาน่ะ มันเหี่ยวหมด
เออว่ะหืม
อ๋อมันช้ำ
มันช้ำหมด
เนี่ย
โดนแดดเนี่ยแดดแม่งแรงหากลับบ้านอ่ะ
ผักเขาดีเนี่ย
อืม
ผักเขาดีมาก
อร่อยไหม
อร่อยครับมา
เอาเลย ช่วงนี้ลดหุ่นมั้ง
อืม
คนมีความรักก็เป็นอย่างนี้
จะรอ เนี่ย
มีความรักด้วยเหรอแน่นอนครับวะ
มีแฟนแล้ว
อืม
แจ๋วแจ๋ว
แต่มั่นกันนะ
อืมอืมอืม
วันนั้น
อร่อย อันนี้ก็อร่อยผัดอันเนี้ย <laughs> อันนี้ก็อร่อยนะผัดอันเนี้ย
พี่นาอร่อยเลยหิว
หิวด้วยครับ
หวานเนี่ย เอาไปแก้ว
ผ่านย่างหมูได้อีกโลเนี้ย
ผัดอันนี้ก็อร่อยเพื่อนๆดอกกระหล่ำ
อืม
บอกผ่านแรงย่างหมูได้อีกโลเนี้ย
อืมผ่านแรงมากเลย
อืม
ผ่านมาตา
มึงก็มาใส่ซะเยอะเดี๋ยว
หมูกระทะเลยพี่ปั๊ม
เอามาเลยก็ได้นะ
นะพี่ปั๊มหมูกระทะเลยพี่
อร่อย
เหลือไว้สักหน่อยหนึ่งไปกินพรุ่งนี้
ไม่ไม่ เฮ้ยเหลือเยอะอยู่มาเอามาหน่อยเดี๋ยวพอไว้กินตอนเช้าได้สบาย
ให้เมียมันกินอยู่บ้านมั่ง
อืม ขอไปกิน เออเดี๋ยวพอ
เนี่ยกูมีอ่ะกูเดี๋ยวกูทอดไข่ดาวไว้จบแล้วพวกนี้กับข้าวมีแล้วเช้า
ต้อง
เดี๋ยวซื้อกลางวันอย่างเดียว
พอเยอะอันนี้ก็มี เยอะนะเพื่อนๆนี่กี่ตัวนะสี่ป่ะ
สี่ มีตัวใหญ่สองตัวไง
หนึ่งตัว
มีตัวใหญ่สองตัวเพื่อนๆเยอะนะเนี่ย
แค่ตัวใหญ่ก็เต็มถ้วยแล้ว
อืม
ขาดไม่ได้จริงนะถ้ากูกินข้าวไม่มีผักมันเสียอารมณ์มาก
อืม
งั้นกูจะขอแตงแม่ค้าเพื่อ แก้มมึงเห็นไหม
ผักไม่พอเหรอ
อร่อยนะ
กินให้หมด
อืม ก็ผักของอืม
เมี่ยงเนาะแจ่วเลยเล็กๆอย่างเงี้ยพอดีคำเลย
ปลอดสารพิษ
คนบ้านอื่นเขามาซื้อผักบ้านนี้หมด
อ่ะ
อืม
แม่น้ำปลูกขายเหรอ
มากครับมันเป็นชุมชน
อ๋อ มันเป็นชุมชน
เป็นไร่ให้ปลูกผัก
อืม
เริ่มวัดเริ่มวัด
ในพื้นที่วัดอ่ะ
อืมเขาเรียกว่าเกษตร
อืม
อืม
ของใครไอ้ใครปลูกก็เอาไปกิน
ใช่
พื้นที่ของแบบ
พื้นที่ของวัด
อ
เหมือนพื้นืที่เกษตรให้
ม
เออนั่นแหละ
ปลูกได้ เก็บสอยขายอะไรเงี้ยเหมือน
บ้านอื่นเขาก็ไปซื้อกัน ตอนขึ้นกรุงเทพลงกรุงเทพ
อืม อืมแต่อร่อย
มันก็เหมือนนั่นแหละ
นี่ก็ใช่ใช่หมดแหละใช่ไหมหัวหอมอืม
ใช่
แบบนี้เลย
ใช่
เป็นอาชีพให้ชุมชนอ่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนยังไงอะไม่ต้องให้พวกลูกบ้านไปซื้อปลูกกินเอง
ใช่
ใครเอาข้าว
ดีกว่าใครอยากมาซื้อก็มาซื้อได้
พอแล้วไม่ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาไหม
เออเออ
สักครึ่งครับพีนะ
โอ้ยหัวหอมบังกล้อง
ไม่ไม่ต้องเอาหมดนะนั่นแหละพอละ
โอ้ยกระเทือน
เนี่ยเปิดฝาหม้อไว้ ถ้ามันเละๆอย่างเงี้ย เพราะว่าข้าวมันยังแฉะอยู่
นึกว่าจะเละซะแล้วเอาพอดี
น้ำหมูเข้าไม่เป็น
แค่น้ำ
ไม่ ไม่เคยหุงข้าว
ข้าวใหม่อย่างงี้ต้องใส่น้ำน้อยๆ
น่ะ
เป็นข้าวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใส่เลย
ย่ามึงหุงข้าวเหรอ
ใช่อียังหุงข้าว
อือหือ
นางนางจะหุงดีกว่านี้นะ เอาไหมเอาอีกปะ
น่ะ
พอดีเป๊ะอะเป็นเม็ด
อ่ะไหนๆก็หมดแล้วมั้ย
อืมยังไงก็เอาหมดเลย
ทำไม
ของแซ่บเนี่ย
กินของ
กูพักเบียร์พักเหล้า เยี่ยวันนั้นแทบแย่ไม่ไหว
อืม
แย่ไม่เคยเป็น
อะไรก็ดีซะด้วย
มัน
ไม่คน
แล้วพอกูตามถึงบ้านก็ไม่สารภาพไม่สารภาพมานะ
อ่ะ
ว่ามันกี่
อ่ะ
จำหน้าได้หมดอ่ะ
ตามไปถึงบ้านหลายรอบแล้ว ถามว่าใคร
แล้วถ้าเด็กๆมันวิ่งเล่นอ่ะต้องบอกพี่เล็กนู่นเลย
หายหัวหมด
ผักกรอบมาก
อืมถ้ากูไม่เอาหนังออกมันไม่ได้กินหรอกเนี่ย
เออ
เนื้อไม่จุก
น่ะ
อืม หนังมันหนา
อืม
ยัง
หนังหนาหน้ามึน
เอาแล้วหนังหนาแล้วเราเอาหนังมาคั่วไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ย
กินเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อกินเล่นเหรออ๋อนึกว่าเอาคั่ว
กินเล่น หนังอ่ะต้องแบบ แบบย่างแบบไฟอ่อนๆถึงจะกรุบกรุบเหมือนหมูหันอ่ะ
ถ้าจะให้มีหมูมีหนังเนี้ยน่ะ มันต้องย่างไฟอ่อน
อืม
อือหือ
อือหือเจ้าลองกรอบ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 
อืม
ๆผักปลอดสารพิษใส่แอบ
อันนี้ก็ใช่นะดอกกระหลำเนี่ย
เหรอใช่เหรอ
เออใช่
เขาปลูกดีแบบมือดีมากเลย
อืม
แล้วมันเป็นดินแดงนะเว้ยดินลูกรังนะเว้ย
มันอยู่ที่มือคนด้วยนะจริงๆ แต่เขาใส่นี่ไม่เหรอ ใส่ฟาง
อืม
ใช่ใช่
โรยหน้า
สุดท้ายเพื่อนๆ
เพื่อให้มันชุ่มชื้นไง มันถึงขึ้น
คำสุดท้ายโจโจ
ตอนเย็นนะเขาจะมารวมตัวอยู่ที่แปลงหมดเลย
นั่นแหละเขาจะมาดูแปลงของใครของมันไง
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนเกษตรกร เกษตรกรของหมู่บ้านใช่ไหม
เพราะว่าน้ำ น้ำอ่ะ น้ำเขาจะมีคนเปิดน้ำให้ เปิดปิดให้
อืม
น้ำไม่ได้เปิดให้ใจตลอดนะ
เป็นเวลา
ผักกาดอันนี้อร่อยมาก
เป็นเวลา
เช้ากลางวันเย็น
อืม
อืมอร่อย
ผักคอสเหรอ
ผักอะไรไม่รู้
คอส
ไม่ใช่พอสไม่ใช่พอส
ไม่อันนี้กุหลาบหรือเปล่า อันนี้คอสเนี่ย
ผักกะหล่ำที่มันอืมอันนั้นแหละพอส
อืมมาแล้วนะ
ไปแล้วเพื่อนๆหนูนา ลืมถ่ายวิตอนพัด <laughs> หมดแต่โสเลย ไปแล้วจ้า